ใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้ หลายคนไม่เคยกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อการศึกษาหรือกยศแต่วันนี้ เขาเดินเข้ามาหาดิฉันแล้วบอกว่าอาจารย์ หนูจะขอกู้เงินแล้ว ตลอดระยะเวลาของการทำงาน สิบสอง ปีในฐานะอาจารย์มหาวิทยาลัย ดิฉันรับรู้ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องผ่านลูกศิษย์ของตนเอง ลูกศิษย์ของดิฉันหลายคน พ่อแม่เป็นเกษตรกร เขาบอกว่า หนูเรียนมาสองปี นาที่พ่อแม่ทำค่าปุ๋ยค่าเช่าที่ ไม่พอ ถ้าวันนี้ หนูไม่ได้กู้ หนูจะไม่ได้เรียนต่อแต่รัฐบาลที่มาจากรัฐประหารบอกเราว่าเศรษฐกิจดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีกินดี เราเคยมีรัฐบาลที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดี มีราคาพืชผลทางการเกษตรที่ดี แต่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าเรายากจนลง สินค้าเกษตรตกต่ำ แม้แต่มะขามหวานของขึ้นชื่อของคนเพชรบูรณ์ วันนี้ยอดขายก็ตก เราพูดถึงเขาค้อสถานที่ท่องเที่ยวของคนเพชรบูรณ์คนมาเที่ยวลดลงเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี วันนี้พรรคไทยรักษาชาติไม่ได้มาขอโอกาสแต่เรากำลังจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่า วันนี้คุณอย่ารอคอยการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่พี่น้องต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกาไทยรักษาชาติเพื่ออนาคตที่ดียิ่งขึ้นขอบคุณมากค่ะ